มาทำกุ้งโสร่งกันค่ะ เอาเส้นหมี่ซั่วไปแช่น้ำ หลังจากสะเด็ดน้ำแล้วคลุกน้ำมันนิดหน่อยนะคะ เวลาถักโสร่งน้อง จะถักง่ายขึ้นเส้นจะได้ไม่ขาดง่ายค่ะ เมนูสุดโปรดของลูกชายเลยค่ะ กุ้งโสร่งเป็นอาหารว่างของไทยที่ทำง่ายนะคะ แค่ใช้เวลาในการใส่โสร่งให้น้อง แล้วก็ฝึกวิชามือเบา
ได้ฟื้นวิชาผูกเงื่อนตอนลูกเสือเนตรนารี
ถักมาถึงหัวกุ้งแล้วเรามาเก็บเส้นให้เรียบร้อยค่ะ เวลาทอดจะได้ไม่หลุด
วันนี้จริงๆจะทำหมูโสร่งด้วยแต่ลืมรากผักชี ก็เลยได้แค่กุ้งโสร่งอย่างเดียว
นี่คือสิ่งที่ไม่ชอบที่สุด ตัดภาพมาที่เซตเสร็จแล้วดีกว่าค่ะ
อร่อยมาก ด้านนอกกรอบด้านในนุ่ม คู่กับน้ำจิ้มไก่ ขนมที่หลายคนขอมาในคลิปก่อน เดี๋ยวส้มโอจะทยอยทำให้ค่ะ
ขอบคุณทุกๆการติดตาม กดหัวใจและคอมเมนต์ช่องส้มโอทำขนมค่ะ